แม่นหยังล่ะ เป็นได บอกอย่าร้องดัง อย่าร้องดัง อย่าร้องแหง เป็นไดล่ะ โดนงูมากินตับสิจ๊ะ โดนงูมากินตับตุ๊กแก ตักแก่ตักแก่นี่นะ ตับแก่แล้วงูก็จะมากิน ไม่รู้ว่ามากินหรือว่ามา กินแต่ตับหรือว่าจะกินทั้งตัว คือมารัดแหงแทะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ตุ๊กแกตัวยังใหญ่เลย งูก็ตัวใหญ่ ตุ๊กแกก็ตัวใหญ่ ตุ๊กแกก็กัดงู งูก็กัดตุ๊กแกไหมเพื่อนๆ เบิ่งดู ป๊าด ได้ยินแต่เสียงร้องอยู่ ตักแก่ตักแก่อยู่ทุกวันทุกวันไหมเพื่อนๆดู เบิ่งเอา นี่ ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่บักคักไหมเพื่อนๆ งูกับตุ๊กแก อันนี้เขาเรียกว่า งูอะไร ตุ๊กแกรู้อยู่แต่งู อันนี้เขาเรียกว่างูเขียวหรือว่า หรือว่างูอะไร บ้าน อ่านงูก้านพร้าวหรือว่าอะไรนะเพื่อนๆ ใครรู้บอกแม่วันในเด้อว่าเพื่อนเรียกอีหยังงูอีหยังนี่ ป๊าด ไม่รู้ว่าเขาจะกัดกันอีกนานหรือเปล่านะเพื่อนๆเนาะ อยู่อีกนานไหมล่ะวันนี้ จะได้กินตับกันหรือว่าจะตาย <laughs> อ้าวเพื่อนๆอ้าแค่นี้จ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปจนจบจ้า